ก่อที่เราบอกว่าเอารูปภาพ่าใช่ไหมมาโซเชียลมันก็เลยเป็นดราม่าใช่ค่ะไรบ้างคะจริงๆตอนนี้ก็หลังๆจะเกิดเรื่องใช่ไหมคะตอนแรกไม้ก็คือแบบเหมือนใช้เวลาทบทวนตัวเอง1วันที่เงี้ยไปแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3วันนะคะไม้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วต้องออกมาทําความรับผิดชอบก็ได้มีการอัดคลิปนะคะลงทางช่องของตัวเองค่ะชี้แจงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ แสดงคือจริงๆอ่ะไม่เกิดจากความไม่รอบคอบของไม้และทีมเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอเรามานั่งคิดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทําอย่างนั้นกับรูปภาพหรือวิดีโอของบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจตนาทีมแรกๆของเราไม่ได้ไม่ได้แบบใ,ใช่เ,เรื่องเราอย จริงจริงเจตนาจริงจริงอะมายก็ตั้งใจว่าตอนแรกเราอะโอเคแล้วก็เหมือนพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่แบบให้ดูสนุกขึ้นหรือสร้างสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะลืมมองอีกหนึ่งด้านนั่นก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของภาพและคลิปของบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะเป็นความแบบผิดพลาดของมายแล้วก็ความไม่รอบคอบพอสุดท้ายเกิดเรื่องก็รู้สึกว่าโอเคเราต้อง ออกมาทำความรับผิดชอบด้วยการที่ขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องนั้นแล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวังคือตอนแรกไา้ก็ค่อนข้างแบบรู้สึกแย่เหมือนกันค่ะว่าเหมือนมีลหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์เมาเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอะไรยเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเรื่องมันเกิดไปแล้วเนื้อฟังรู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขท,ที่สุดก็คือการเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนแล้วก็จะไม่ทําผิดซ้ําอีกแล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะคมเรร่่มมนนทีีกกาากา,าวิัห อ่าจริงๆม่ยมีเห็นบ้างแต่ก็มีคนใกล้ตัวหลายๆคนก็บอกว่าอยากเข้าไปอ่านเลยเพราะว่าค่อนข้างทราบมาว่าหนักอยู่เหมือนกันทางบางบาง,บางแพลตฟอร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้อ่านค่ะแต่ก็มีเห็นผ่านเข้ามาบ้างคือก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในช่องของเราเนื้อมา,มามาพิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมายก็ได้อ่านแล้วก็น้อมรับค่ะน้อมรับ ทำติทุกอย่างเลยแล้วกับตัวคนที่อยู่ในคลิปเจ้า,าของกล้องได้ติดต่อมาบ้างไหมจริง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 ก่อนที่จะเกิดล้องวิดีโอค่ะเรามีเป็นภาพอันนั้นมีเจอตัวเจ้าของรูปคนนึงแต่ว่าตอนวิดีโอเนี่ยเรา ลงไปประมาณยังไม่ครบหนึ่งวันนะคะแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาอีกก็ลบออกจากทุกแพลตฟอร์มเลยก็ยังไม่ได้มีการตามหาเจ้าของยังไม่ได้เจอแสดงว่าอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคันชิงมากึ้นที่เราคิว่าเราลอกค้อแล้วแต่สุดท้ายนก็ยังย<อ>ามาดไ,ได้ถูกต้องค่ะคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีหลายมุมมองมากๆบางทีเราอาจจะมองแค่ในมุมเราในมุมที่เราโอเคเรามีเจตนาที่อยากหาเจ้าของเนื้อเหมือนใครเห็นคลิปแบบมาเม้นท์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อีกมุมหนึ่งก็ถูกต้องเลยว่ามันเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวของเขาซึ่งไม่ไม่รู้ว่าวิดีโอมันอาจจะถูกทิ้งไปแล้วเราไปตามหาจากร้านมือสองม,มันไม่ควรทำอะะต้อคิดน้อยไปจริงค่ะด้วยคนบวารสังคมที่มันเปลี่ยนไปด้วยแบบอะไรทำให้แบบความรู้หรือความเข้าใจแต่ก่อนมันก็ถูกเปลี่ยนถูกวางไปด้วยแบบที่เราเคยทํามาดีๆมันอาจจะแบบไม่ได้แล้วถูกต้องค่ะหมยก็คิดว่า มันอาจจะเป็นแบบตัวมันเองแหละคือปกติไม้จะทําแบบคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองใช่ไหมคะไปกินไปมูไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้นนะพูดตรงๆมันก็เกิดจากตัวหนูนี่แหละหนูก็ยพยายามหาอะไรที่มันสร้างสารรค์อาจจะเป็นการสร้างสารรค์ในมุมที่ไม่รอบคอบค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไมคิดว่า คือทุกวันนี้ทําอะไรเราก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้วก็หนึ่งอย่างที่ได้จากบทเรียนนี้คือทําให้เราโตขึ้นไม่เหมือนแบบได้แม้ว่าเราจะเกิดเรื่องแย่เนอะแต่ว่าในอีกมุมหนึง่งไม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทําให้ไม่แบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อีกหนึ่งสเต็ปจริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงจริงๆค,ค่ะไม่ใช่ควงมยากลำบากค่ะเป็นกำลังใจให้กับเราที่แบบต้งอง จริงๆวันแรกคือไม้ก็เหมือนขบควนตัวเองเนอะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายอะเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้ไม้ขอบคุณจริงๆคนรอบตัวไม้สาคัญมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนๆทีมงานผู้จัดการคือหรือใครที่เราเจอในชีวิตอะค่ะเขากลอนให้กําลังใจเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอไม้มาอัดคลิปอะค่ะไม ไ like ม่ใช้ความรู้สึกของไม้ทั้งหมดในการสื่อสารจริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเหมือนที่พูดแล้วคนตอบรับออกมาคือจริงๆค่อนข้างดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่หลายๆคนเข้าใจเลยจริงๆแบบดีกว่าที่คิดเพราะเอาจริงก่อนจะโพสต์ก็คือในใจนึงก็รู้สึกแล้วแหละว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนอะแต่ดีกว่าที่เราจะเงียบแล้วหายไปเพราะว่าถ้าเราเงียบอะสุดท้ายไม่รู้สึกว่าแม้ไม่ไม่มีวันที่จะกลับมาลงคลิปปกติได้เพราะไม่รู้สึกวันนี้ก็คือปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สุการเขาเป็นเซ็โซนให้เราไหม มีสองการเขาก็จะให้กําลังใจแบบสไตล์ผู้ชายเนื้อเขาก็แบบอืเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้มีเจตนานไม่ดีค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากทําอะไรรู้สึกว่าทำแล้วผิดชอบแล้วเรารู้สึกทําแล้วเราสบายใจและแฮปปี้ก็คือเขาบอกทําเลยอะไรงน่ะค่ะเขาเขาช่วเราแก้ปมใ,ในใจแก้ปมในใจ,ใหนในใจไหมเหรอคะหนูอาจจะได้รับความสะร้อนสักเขาอาจจะแบบเออฟีลแบบเขาก็ น่าจะมีให้กําลังใจแบบสไตล์เขาแต่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคนแบบคิดเยอะวกวนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามแบบคิดน้อยลงแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้มากขึ้นค่ะเอาคลีปไปสอนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไ้ไหมเนี่ยก็ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาไปแชร์นะคะเพราะว่าหมายว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆคือตอนลงคลิปวันแรกคือเรารู้สึกแบบเราลงได้ใจที่แบบ มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดขึ้นมันแบบเหมือนพลิกเลยอ่ะความรู้สึกเราก็พลิกแล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะทำไมเราคิดไม่ถึงคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีใครไปสอนได้นะคะชอบ่วงนี้แบบมีมีแบบได้ไปสอนที่ธรรมศาสตร์มาน้องๆเป็นอาจารย์พิเศษก็รู้สึกสนุกดีค่ะพยายามอาจารย์มาอาจารย์มาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ